ยาโฮ ยินดีต้อนรับสู่ Gaming Lab นะ ที่นี่นะมีร้านขายไก่ตันสุดคุ้ม และยังมีอนิเมะ Last Stand อวันพีซเกม King Legacy สามารถซื้อได้ที่ Gaming Lab นะ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้อยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Eternal Piece เย้ ซึ่งเป็นเกมแนวฟาร์มเวลอีกแล้วและอีกแล้วและก็อีกแล้วทำไม เอาล่ะมี eye mouse nose shirt pants shoe เฮียอะไรก็ต่างๆนานา skin blah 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 เอาล่ะทางขวาจะมีสุ่ม spin human sky เปีย cyborg fishman mink แล้วก็ demon อารมณ์เหมือนเดินเป๊ะๆเลย โอเคสุ่มไปเหอะไอเฮีย ซึ่งกูจะได้ มิง 4%จงพอและจงพอ อย่าหิวกระหายเลยนี่ไอเฮียดูดี ไปเลย <laughs> อะไรเนี่ย มา เอาล่ะ เราเริ่มมาแล้วผมไหนดูซิกด F มี stack ว้าว โอ้โห ไอ้เหี้ยเกมแนวมี stamina อีกแล้ว Devil Fruit Defense Sword Melee และ Stamina ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยถูกใจไอ้พวกเนี่ยมี stamina เท่าไหร่แต่กูก็โอเคเข้าใจได้แหละ มีโค้ด แอลลี่ setting อ่าฮะ fast mode บีไลท์ มี shop โอ้โห shop อันนี้คือมันซื้อได้ อ๋อ มันจะมี เอ้ย อารมณ์เหมือนไอ้นี่เนาะแบบ เออ ดีดีดีมีให้ซื้อได้แบบในตัว กูไม่ต้องแบบ ไม่ต้องเดิน เรียกไง ไม่ต้องเดินกลับมาเพื่อจะมาซื้อ สามารถซื้อในตัวได้เลยเนาะ150,000 bomb 290,000 candy 24,000 clear ก็คือล่องหน out of stock แต่ 2,999 Robux ถือว่าแพง น่าจะโกงแน่ดู ไอสาย Logia ส่วนใหญ่น่าจะโกงเนาะแมกมาเป็นรูปพริก ไอรูปพริกนี่หายากนะไอพวกทำแมกมาเป็นรูปพริกอะ่ะ เพราะว่าจากที่กูเคยเห็นนะมีอยู่ประมาณ 2 เกม มั้งที่ใช้แมกมาเป็นรูปพริก นั่นก็คือ One Piece Legendary กับไอเกมเฮียนี่ เออ ลัมเบอร์ลัมเบอร์สายฟ้าอะฮะ สามารถซื้อเงินได้ด้วย <laughs> เฮียอะไรเนี่ย โอเค แล้วก็Devil Fruit อีก 3 ชั่วโมง 26นาที 7 วิ โอเค ไปกันเลยเนาะ ไหนดูซิเฟอร์ไฟ quest นี่ กดวิ่งยังไงอะ อ่ะ Q คือ dash แล้วกดวิ่งอะเนี่ยเขาวิ่งกันได้อะ W สองครั้ง Control ไม่ใช่ หรือว่า Ultimate เอ้ย Ultimate เหรอ ใช่ไหม Ultimate คือ Shift Lock เมื่อกี้กดปุ่มอะไร Ultimate คือ shift lock แหม่ทำปุ่มซะกูดูยากเลยนะมึงเอาล่ะไหนแล้ว quest กด tab ไปชัวร์ แล้ว โอ้โหโอ้โห อย่าบอกนะกูว่าแล้วไอ้เหี้ยแม่งมีการ <laughs> 2 3 4แอก2 3 4 5โหไอ้เหี้ยอารมณ์แนวแบบ ไอ้แนว แกนพีทอีกแล้วไอ้เหี้ยแกนพีทแนวแกนพีทอีกแล้วที่กูต้องมาบล็อกอะไรแบบนี้เนี่ย มึงทำไมต้องบล็อกฮะ เพื่อนช่วยกันได้ไหม ว้าวว้าวว้าวมันช่วยกันได้แต่ว่าอุ้ย มันสามารถใช้ air combo มันด้วยเหรอวะ air combo กูอยากลอง air combo อ่ะ1 2 3 4 5อ๋อเนี่ย air combo 2 3 4 5เอ้ย air combo ก็หนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย ไอ้เหี้ย air combo air combo หาย อย่า air combo เลยถ้ากู ถ้ารู้ว่าไม่รอดอย่าเพิ่ง air combo เลยนะครับฟู่ ใครมันเข้ามาว่าเดี๋ยวก็ทุบด้วยโพเดียมไม่น่าเข้าดิสเลยกู ฮึบ อ๋อคือกด shift เป็นการวิ่งเข้าใจแล้วกด shift เป็นการวิ่งเทที่มึงจะเอา shift เป็น shift lock และวิ่งเป็น W 2 ครั้งหรือกด control สุดยอดจริงๆครับพี่ เอาละไม่เป็นไรเราเวล8แล้วเนาะกด stack หน่อยเวล8แล้วผมมีกี่ point 4เหรอ1เวล2 point ไหมมันก็ได้16 1เวล3 point เหรอ ไม่ใช่1เวล3 point จะ24เอ๊ะ1เวลกี่ point วะเดี๋ยวต้องดูก่อน เราจะอัพไปที่ Devil Fruit 5 Defense 5ซ้อนเราไม่เล่นเพราะแม่งมี stamina เฮีย อ่ะ โห stamina เพิ่มน้อยอ่ะ งั้นอัพไปที่หมัด7อ่าฮะแล้วก็ defense อีก2เอาละ ประมาณนี้ Village Elder เวล25ต่อยแรงขึ้นนิดนึงก็โอเค1โอ้ยเดี๋ยวต่อยผิดตัวชิปหายละว่ะวิ่งกันเถอะ เอาละก็นั่นแหละนะ ฮึบอือฮึบฮึบฮึบขอให้ quest มันรีแล้วกันนะไอ้ชายฉะนั้นเราจะทำ skip อย่างรวดเร็วและทันใจไปตอนที่สู้กับ Bandit Boss เลยละกัน โอ้ย หลังจากฟาร์มมาตั้งนาน ไอ้เฮียกูฟาร์มเลยเดี๋ยวมาให้ดูก่อนครับผมค่าบอสนะฮะ บอสหาย ได้นะผม150โอ้ สุดยอด เออเออเออ ซึ่งอารมณ์ก็คล้ายๆแกนพีชเลยนะฮะ คือบอสแม่งฆ่ายากมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะฮะ ว่าตรงนู้นมันจะให้อะไรเรา แดดแดดไปเลย มา stamina แม่งเยอะอยู่แล้วไอ้เหี้ย ไม่ได้ใช้อะไร ไม่มีผลปีศาจไม่มีอะไรมาก <laughs> stamina แม่งใช้น้อยอยู่แล้ว เพราะไม่มีผลปีศาจเว้ย ฟึบ อันนี้คือมันให้เรามา Lost Marine ชั่ว Collect to Marine item แล้วกูจะรู้ไหมว่า item มึงอยู่ไหน ปืนไหม ปืนนับไหมปืนนับ ถ้าปืนนับดาบก็ต้องนับ แล้วดาบอยู่ไหน มึงวางไว้ไหนอะเนี่ย ฮัลโหล มึงวางของ เนี่ย มึงทิ้ง มึงเป็น marine มึงเป็นทหารเรือ มึงทิ้งของสุรุ่ยสุร่ายไม่ได้นะเว้ย มีแค่กูอะเพราะกูไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรเลย เป็นแค่คนที่เขาไม่เอาไม่ใช่ แล้วกูจะรู้ไหมมึงทิ้งเหี้ยอะไรไว้ไหนอีกอันนึง กูจะรู้ไหมนู่น โอ้โห ทิ้งไว้ดีดี สุดยอด เอาล่ะ เดี๋ยวนะ quest รับได้เรื่อยๆเหรอ รับได้เรื่อยๆ อยู่ที่เดิม <laughs> โอ้โห อันนี้คือการปั๊มเวลนะฮะ ชัดเจนเลย อ้าว ของไม่มอ ของไม่มอ ของไม่มา รอแป๊บ มีการ re cooldown นิดหน่อยนะฮะ เอาจริงนะฮะ ถ้ามึงทำแบบนี้นะฮะ กูบอกเลยนะฮะ คือ พูดตรงๆนะฮะ มันจะทำให้ผู้เล่นแม่งรวยเร็วนะฮะ เพียงแค่มึงเดินบนไปแล้ววนมาของอยู่ใกล้ๆกันขนาดนี้ ชิลเลยนะฮะ ไอ้เหี้ยแถมได้เวล <laughs> สุดจัดเลยทีนี้ แบบนี้กูก็แค่รับเวลมึงไปมาไปมาก็จบอะดิไอ้เหี้ยมันดูง่ายมากนะไอ้ quest นี้ สุดจัดเลยไม่ต้องไปสู้ไปรบไปตีกับใคร เพียงแค่หาของง่ายๆ แค่ปืนสองกระบอกโง่ๆแค่นั้นก็เพียงพอ โอเค เดี๋ยวไปดู quest ต่อไปกันเลยอย่างรวดเร็ว รับก่อน เอาล่ะ ต่อมาเวล50เก็บไข่ ที่ได้ตังค์น้อยกว่า <laughs> ไอ้สัตว์ได้เวลนะ แต่ได้ตังค์น้อยกว่าไอ้เมื่อกี้ เท่าหนึ่งเท่าตัว เมื่อกี้1,000ตอนนี้ได้แค่500นั่นแหละครับฟู่ แล้วก็ลง แล้วก็นั่ง ทำไปยาวๆ เอาล่ะ เสร็จแล้วเวล55โอ้ guys ได้150โอ้ย โอ้ยมาต่อยกูเข้า กูลืมไป ฟึบ ปล่อย กูจุก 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 ฮึบได้แน่แน่แน่ ฮึแน่แน่แน่ ฮึแน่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 เอาเด้ฮึแน่แน่แน่กูตีเหรอ เฮ้เน่เน่เฮ้เน่เฮ้เน่ เฮ้เน่เน่เน่เฮ้เน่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 เฮ้เน่เน่เน่ ไม่ได้ตังค์เพิ่มจากการฆ่ามอนเรียงตัวด้วย เฮ้เน่เน่เน่เอาดิ โอ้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 อ๋อเขาเล่นกูก่อนเองนะเล่นก่อนเองนะ ฮึบอึบเอาดิเอาดิเอาดิ ฮึบเอา เล่นกูก่อนเองนะฮัฟฟูไม่ได้นะฮัฟหรอ เล่นกว่าฮัฟเล่นผมเล่นแนวดีมาก่อนครับ ผมรู้วิถีตึง วิถีตึงมันทำไง ชึบชึบชึบปึ๊บ คือกูบอกอย่างนะ เกมนี้ข้อเสียแม่งดูหลายอย่างมากนะตั้งแต่ไอ้จมน้ำและโดน damage quest ที่นั่งให้ตังค์ไม่เท่ากัน ไอ้เหี้ย แล้วกูยังเจออีกอย่างหนึ่งที่นั่นที่น่าแบบ น่าเศร้ามากนั่นก็คือ เดี๋ยวให้ดู คืออยู่ๆแม่งตายเองอัตโนมัติ งงไหม คือไอ้ที่กูเหวอที่สุดคือแม่งอยู่ๆตายเองอัตโนมัติเว้ยแบบกูไม่มีมอนตีไม่มีตัวเฮี้ยอะไรตีหรือไม่มีใครที่แม่งยุ่งอยู่กับกูเลยไม่น่าใช่ผลล่องหนด้วย กูตายอัตโนมัติแบบไม่รู้ตัว แบบกูยืนแบบยืนเนียนอยู่ที่ป่าพงไพรแล้วกูตายอะไรประมาณนี้อันนี้เป็นที่สิ่งที่กูเหวอมากเลยเว้ย แต่ถ้าโดยรวมอะในด้านอะไรต่างๆนานานะกูก็โอเค อาจจะมี กูเข้าใจแหละอาจจะเพิ่งเปิดเนาะอะไรอะไรหลายๆอย่างมันก็ไม่ได้ดีแต่ว่า map สวย map สวยตัวละครก็ ดูเก่าๆดี อะไรประมาณนี้เนาะ quest ก็มีให้ทำหลากหลาย แต่จะดีกว่านี้อันนี้ระบบนี้กูชอบมากคือแม่งสามารถซื้อผลได้ในตัวอันนี้กูชอบจริง แต่มันจะดีกว่านี้ถ้าแก้เรื่อง quest ที่แม่งได้ตังค์น้อยเกินไปคือกูถ้าจะดักได้ตังค์ไปทำ quest หยิบปืนนั้นคุ้มกว่าเยอะนะ สำหรับคลิปนี้ พูดก่อนสำหรับวันพีซอันนี้เหรอกูให้6 เต็ม 10แล้วกันเนาะมันดูมีอะไรที่แม่งค่อนข้างเสียหายมากเกินไปเนาะใครจะมาเล่นเล่นได้ครับผมเล่นได้ไม่ว่ากันเนาะ มันก็หนุกแหละ ถ้าตัดปัญหาเรื่องที่กูบอกไปได้นะแบบกูอยากว่ายน้ำกูว่ายไม่ได้นะแบบเนี่ยว่ายแล้วแบบ ออกตายไอ้เหี้ยอะไรประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ครับผมก็ มาเล่นได้ฮะไม่แน่เขาอาจจะแบบอัปเดตนั้นหน้าเขาอาจจะมาแก้อะไรพวกนี้ก็ได้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้ เจอกันครับฟูสลอบ๊ายบาย